สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HTZ Studio อย่างเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็นตัวเซ็ตเกมมิ่งนะครับของทาง Tsunami นะครับผมจะมี 3 ชิ้นด้วยกันก็จะมีตัวของคีย์บอร์ดเมาส์แล้วก็หูฟังนะครับเซตนี้บอกได้เลยนะครับว่าราคาโดนใจอย่างแน่นอนนะครับผมราคาเซตนี้แค่ 1,600 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับโปร 12 12 นะครับจะมีการลดราคายิ่งกว่านี้อีกก็ลองไปดูกันได้เนาะจะเหลือประมาณ 1,400 นิดๆนะครับสำหรับเซตนี้โอเคผมงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับตัวแรกที่เราจะมารีวิวนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวคีย์บอร์ด MK-04 นั่นเองนะตัวนี้จะเป็น Mechanical Keyboard สวิตช์ที่ผมได้เป็น Red Switch นะครับผมหน้าตาของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับจะดูแปลกใหม่คือคีย์บอร์ดปกตินะครับ keycap จะเป็นสีดำใช่ไหมแต่คือคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ keycap ของเขาเป็นสีเทานะครับมีสีที่สวยงามนะครับมีสีเทาที่ไล่ระหว่างเทาเข้มกับเทาอ่อนแล้วก็มี ESC ที่เป็นสีส้มเนาะคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบ TKL นะครับก็จะไม่มีปุ่มแบบปุ่ม numpad ตรงนี้นะครับข้อดีของ TKL ก็จะมีความแบบเล็กนะครับแล้วก็พกพาสะดวกนั่นเองซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับถ้าเกิดซื้อแยกราคาจะอยู่ประมาณ700กว่าบาทเท่านั้นนะถือว่าเป็นคีย์บอร์ด Mechanical ราคาหลักร้อยที่มีความคุ้มค่าแล้วก็มีความสวยงามนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป unbox แล้วก็ดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับ พอเปิดกล่องออกมานะครับเราก็จะเจอตัวคีย์บอร์ดเนาะ มีการห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มีแค่เป็นตัวคีย์บอร์ด1อันนะครับผม แล้วก็มี ตัวที่ห่อมาเอาออกมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของตัวคีย์บอร์ดนะครับ Tsunami MK-04 นั่นเองสำหรับตัวสีของตัวคีย์บอร์ดนะครับที่ผมได้รับมาจะเป็นสีแบบ Young Grey นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้สีนะครับจะเป็นสีเทาอ่อนนะนี่ตรงนี้นะครับเป็นสีเทาอ่อนสลับกับสีเทาที่เข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น ESC ที่เป็นสีแดงเนาะถือว่าสีสันก็คือแบบสวยงามเลยนะครับคีย์บอร์ดปกติ keycap ของเขาจะเป็นสีดำใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ย เขาทำสีมาให้เลยแบบมันดูแบบสวยงามแล้วก็ดูแปลกตามากๆเลยนะตัว MK-04 เป็นคีย์บอร์ดแบบ TKL นะครับที่จะตัดส่วนของ numpad ตรงนี้ออกไปนะครับทำให้ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 87 คีย์นั่นเองนะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่มีความเล็กกระทัดรัดเนาะ แต่ฟังก์ชันอะไรต่างๆก็คือครบครันนะครับมาดูกันที่ตัว body กันบ้างนะครับ ตัว body ของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกนะพลาสติก ABS นะครับ ผมจับดูก็แข็งแรงทนทานนะ การที่ body เป็นพลาสติกนะครับทำให้ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้มีน้ำหนักที่เบานะเนี่ยผมจับดูก็รู้สึกว่า ตัวคีย์บอร์ดเบาอยู่นะครับสามารถพกพาได้แบบสะดวกเลย สำหรับสายไฟนะครับเป็นสายยางยาว 1.5 เมตรนะครับ การเชื่อมต่อเป็นแบบ USB 2.0 หัวสีเงินนะครับผม ข้างหน้าของตัวคีย์บอร์ดก็เป็นประมาณนี้ ข้างหลังก็จะมีตัวรหัส MK-04 มีชื่อ Tsunami นะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวของฟังก์ชัน combo นะครับ ตัวนี้ก็จะมีบอกเป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับ ไว้สำหรับการแบบเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าการเปลี่ยนสีไฟนะ ก็สามารถมาดูได้ตรงนี้นะครับ สวิตช์ของตัวคีย์บอร์ดนะครับ จะเป็นสวิตช์ของทาง Outemu นะครับ การันตีการกดอยู่ที่ 50 ล้านครั้งด้วยกันนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะ จะมี blue red แล้วก็ brown นะครับ ส่วนตัวที่ผมได้ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว red switch นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะสวิตช์ให้ทุกคนดู นี่นะครับ อันนี้เป็น red switch ของทาง Outemu ตัวปุ่มนะครับ เป็นปุ่มแบบจมนะ ดีไซน์ ผมรู้สึกว่ามันดูแบบเรียบๆ แล้วก็สวยงามดีนะครับ ตัวที่ผมได้รับมานะครับ ก็เป็น red switch นะ เสียงกดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Red switch นะครับ เสียงมันจะมีความแบบนุ่มนะครับ เสียงเบากว่า blue switch แน่นอนเนาะ ถ้าเกิดใครที่ชอบเงียบๆนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ red switch นะครับ หรือว่าจะไปเลือก brown switch ก็ได้นะครับผม ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สวิตช์ด้วยกันเนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับ MK-04 โอเคผมงั้นเดี๋ยวเราลองไปเสียบไฟแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนสีไฟกันด้วย โอเค ไปกันเลย หลังจากที่ผมเสียบไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นสีไฟของเจ้าตัวคีย์บอร์ด MK-04 นั่นเองเนาะ โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าไฟนี่แบบสวยนะ มีการเรียงไฟนะครับ เป็นสีๆออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าสีแต่ละปุ่มเราไม่สามารถ custom เองได้นะ มันจะเป็นสีที่ถูก fix มาแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้แค่โหมดไฟเท่านั้นนะครับ โดยการกดตรงนี้ เห็นไหมครับ ตัวโหมดไฟจะเปลี่ยน แล้วเราสามารถกด FN นะครับ และตามด้วยเครื่องหมายขึ้นหรือลงนะครับ เพื่อเป็นการลดแสงได้ แต่ถ้าเกิดเรากดเป็นตัว FN นะครับ แล้วตามด้วยลูกศรซ้ายหรือขวานะ จะเป็นการแบบเพิ่มความเร็วนะครับ แล้วก็ลดความเร็วของตัวสีไฟนั่นเองนะครับ เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ย มันค่อยๆหายใจใช่ไหมครับ แล้วก็กด FN นะครับ แล้วตามด้วยลูกศรขวา เห็นไหมครับ คือมันจะเร็วเรื่อยๆเลย สามารถมาปรับได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเลื่อนไปทางขวาก็คือเร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดเลื่อนมาทางซ้ายก็เริ่มช้า เริ่มช้าประมาณนี้นะครับผมการเปลี่ยนโหมดไฟของคีย์บอร์ดตัวนี้ก็กดตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปของหลอดไฟ อย่างเช่นโหมดนี้มันเป็นการกระพริบไปเรื่อยๆ เพิ่มความเร็วได้จัดไป <laughs> วิบวับเลย อันนี้ก็ช้านะครับ อันนี้ก็กลางๆหน่อย เป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับ ตัวไฟอ่ะ ถ้าเกิดเป็นสีส้มมันก็เป็นสีส้มตลอด ถ้าเกิดเป็นสีเขียวมันก็จะเป็นสีเขียวตลอดนะครับ เขามีการ fix ตัวไฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถปรับได้แค่โหมดเท่านั้นนะครับ สำหรับตัวนี้ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็กลับมาที่โหมดแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยที่ตัวไฟสามารถปรับได้ทั้งหมด 12 โหมดด้วยกันเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นตัวเมาส์ macro นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรหัสของ GM506 ของทาง Tsunami จะเป็นเมาส์ที่มีดีไซน์แบบสวยงามนะครับผม มีไฟ RGB สามารถปรับได้ทั้งหมด 7 โหมดด้วยกันนะครับ มีตัวโหมดของ DPI สูงสุดอยู่ที่ 3,200 DPI นะครับ แล้วก็จะมีโหมดสำหรับการยิงปืนด้วยนะ ตัวนี้จะมีปุ่มพิเศษนะครับ มา unbox กันเลยดีกว่านะครับ เปิดออกมานะครับ เราก็จะเจอกับกล่องสีน้ำตาลอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราต้องแกะกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นใบแข็งๆนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นตัวซอฟต์แวร์นะ เราสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ที่ www.tsunami.co.th/software นั่นเองนะครับ หรือว่าสแกนตรง QR code ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ มีลักษณะเป็นแบบสีดำเงานะ ขนาดของตัวเมาส์นะครับ ผมว่าจับกำลังพอดีมือเลยนะครับ จากที่ผมลองจับดูนะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็แบบหนักๆอยู่นะ สำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับ สำหรับสายไฟนะครับ เป็นสายถักนะครับ การเชื่อมต่อเป็นแบบ USB 2.0 หัวสีทองนะครับ ตัวนี้เขาเคลือบโกมาให้ด้วย สำหรับตัวเมาส์นะครับ ผมว่าดีไซน์นี่แบบจับถนัดมือเลยนะ รูปทรงแบบ gaming นะครับ ให้ความรู้สึกแบบดุดันนะครับผม สีที่เขาใช้นะครับ จะเป็นสีแบบดำเงานะ แล้วตรงตัวเมาส์นะครับ แล้วก็จะเป็นดำด้านตรงส่วนที่เราวางมือนะครับ ตรงส่วนนี้ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ไม่มียางนะ ตรงส่วนของที่วางมือนะครับ ก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน เป็นสีดำด้านนะครับ เวลาจับแล้วก็เป็นประมาณนี้ ผมว่าจับถนัดมือดีนะ ออกแบบมาเพื่อสำหรับเล่นเกม สำหรับปุ่มนะครับ ตัวนี้จะมีปุ่มพิเศษอยู่ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม macro นะครับ ที่เขามีมาให้นะ ปุ่มนี้นะครับ เวลาเรากดเข้าไปอ่ะ มันจะเป็นการแบบคลิกเบิ้ลนะครับ ก็สามารถมาใช้เป็นตัวช่วยได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นปุ่ม backward forward 2 ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มปรับ DPI อยู่ด้านบน ลูกกลิ้งเมาส์นะครับ ซ้ายขวา เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับปุ่มของตัวเมาส์ รหัสเป็นตัว GM5068D นะครับ เป็นตัว Macro Key Gaming Mouse มีให้สแกน QR code ตรงนี้ด้วย ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับข้างล่างของตัวเมาส์ โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปลองเสียบไฟแล้วก็มาลอง test เมาส์กันเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ หลังจากที่เราเสียบไฟนะครับ ตัวเมาส์ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลย จะมีไฟ RGB รันไปเรื่อยๆนะ ซึ่งไฟตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับโหมดได้นะครับ โดยการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าตัวไฟรวมถึงตัวปุ่มได้เลยนะครับ แต่ในวันนี้นะครับผมมารีวิวแบบคร่าวๆนะครับผม ก็จะมาดูตัวเมาส์นะครับ ความสวยงามแล้วก็การใช้งาน ตัวเมาส์นะครับสามารถปรับ DPI ได้สูงสุดถึง 6 ระดับด้วยกันนะครับ จะมี 600 นะครับ 800 1,200 1,600 นะครับ 2,400 แล้วก็ 3,200 นะครับ จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ สามารถปรับได้ทั้งหมด 6 ระดับด้วยกัน ซึ่งตัวเมาส์ GM506 ตัวสวิตช์ของเขานะครับ การันตีการกดอยู่ที่ 10 ล้านคลิกด้วยกันเนาะ ก็คือใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ตัวเมาส์มีดีไซน์ที่สวยงามนะครับ จะมีไฟลอดออกมาหมดเลย รวมถึงตัวสกรีนตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เขียนว่า 8D Gaming Mouse นะครับ ผมว่าดีไซน์สวยงามเลยนะ ตรงส่วนนี้นะครับ มีไฟลอดออกมา ไฟที่ลอดออกมานะครับ ลอดออกมาทั้งตัวอักษรตรงนี้นะครับ รวมถึงตรงแถบของ DPI ด้วยนะ ตัวนี้จะแสดงถึง DPI นะครับ มี 1,200 1,800 2,400 แล้วก็ 3,200 ตัวเมาส์นี่มีดีไซน์ที่สวยงามนะครับสำหรับการจับนี่คือแบบถนัดมือเลยนะ จะมีการโค้งเว้าตรงส่วนของที่วางนิ้วนะครับ เนี่ย ตรง2ส่วนตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะเป็นสีแดงๆอย่างนี้สำหรับการเล่นนะครับ ผมรู้สึกว่าเซ็นเซอร์นี่ก็คือแม่นยำใช้ได้เลยนะครับ ผมลองเอาไป test เล่นเกมมาแล้ว ไม่มีอาการหลอนแต่อย่างใดนะครับ ก็คือเคลื่อนตามมือของเราเลย สำหรับตัว GM506 8D Macro Key Gaming Mouse นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาเต็มของเขาจะอยู่ที่ 279 บาท ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปซื้อกันได้เนาะ หรือว่าจะไปซื้อทั้งเซตก็ได้นะครับ ที่มีทั้งเมาส์ คีย์บอร์ด แล้วก็หูฟังนะครับผม ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามีความคุ้มค่านะครับ เมาส์ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วย 200 กว่าบาทเท่านั้น เมาส์ตัวนี้นะครับมีโปรแกรม macro แถมนะครับ ก็เราก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ สามารถมาตั้งค่าสีไฟแล้วก็ตัวปุ่มได้ในตัวโปรแกรม macro นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ ตัวสุดท้ายของเรานะครับ ตัวหูฟังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว M8 ก็เป็นหูฟังที่มีดีไซน์ที่แบบสวยงามมากๆเลยนะ จากในรูปนะครับที่ผมถ่ายมาคือแบบมันจะมีสีไฟ RGB ที่ลอดออกมาตรงส่วนของหูฟังนะในเรื่องของเสียงแล้วก็ไมค์นะครับ เดี๋ยวเราจะไป test ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับผมสำหรับตัวสุดท้ายในเซตนี้นะครับ จะเป็นตัวหูฟัง M8 ของทาง Tsunami นั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาเขียนไว้ว่าเป็น RGB นะ จะมีไฟ RGB ตรงนี้นะครับ สวยๆเลย ตัวกล่องนะครับก็จะมีเขียนไว้ว่า M8 นะครับ เป็นตัว Tsunami 7.1 Virtual Sound RGB Gaming Headset นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีฟังก์ชันเป็นตัว 7.1 Surround Effect นะครับ ดอกของตัวหูฟังนะครับอยู่ที่ 50 มิลลิเมตรนะครับ สามารถใช้งานกับตัวเกม Music Movie รวมถึงการพูดคุยกันได้นะและตัวนี้นะครับเป็นตัว Soft Ear Pad นะครับ เป็นแบบนุ่มนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่านุ่มขนาดไหนเนาะ ตัวกล่องสเปคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคของตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของตรงส่วนนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วย โอเคผมงั้นเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่า ตัวหูฟังมีการห่อพลาสติกมาอย่างดีเลยนะภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวหูฟัง1ตัวแล้วก็เป็นใบคู่มือนะครับ บอกรายละเอียดต่างๆรวมถึงตัวของซอฟต์แวร์นะครับสามารถสแกน QR code เพื่อดาวน์โหลดได้เลย สำหรับตัวหูฟังนะครับจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตรงส่วนของหูฟังนี่เป็นพลาสติกนะครับ ผมรู้สึกว่าหูฟังตัวนี้แบบมีน้ำหนักที่เบามากๆเลยนะ จากที่ผมลองจับดูนะครับเนี่ย หูฟังตรงส่วนนี้เป็นพลาสติกแล้วก็ตรงส่วนของข้างบนจะเป็นโลหะนะครับแล้วก็มีการเคลือบยางด้วย สามารถบิดงอได้นะตัวนี้ ตัวที่รองศีรษะนะครับเป็นหนังเทียม แล้วก็จะมีฟองน้ำซับอยู่ตรงบริเวณนี้ สำหรับตัวฟองน้ำที่รองหูนะครับ ผมรู้สึกว่าความนิ่มนี่ก็คือแบบกลางๆนะ ใช้ได้เลยนะครับ ความนิ่มนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็มีตัวแผ่นผ้าซับไว้อยู่ ตัวไมค์เป็นไมค์ก้านนะครับเราไม่สามารถยืดหรือว่าหดได้นะครับแต่เราสามารถแบบปรับบิดงอได้เฉยๆนะ สายไฟเป็นสายยางยาว 2.1 เมตรก็ถือว่ายาวๆกันเลยทีเดียวนะพอร์ตเชื่อมต่อเป็น USB 2.0 หัวสีเงิน
ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ จะมีตัวเพิ่มลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถมาเลื่อนกันได้
ตัวหูฟังตัวนี้นะครับเป็นหูฟังที่มีน้ำหนักเบามากๆเลยนะในเรื่องของน้ำหนักอยู่ที่ 338.2 กรัมเท่านั้นนะครับผมรู้สึกว่ามันเบานะ สำหรับตัวหูฟัง gaming แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปลองดูนะครับว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะใส่สบายหรือเปล่านะครับหูฟังนะครับหลังจากที่เราเสียบไฟเรียบร้อยนะครับจะมีไฟ RGB รันอยู่ตรงนี้นะแต่ตัวไฟตัวนี้นะครับเราไม่สามารถตั้งค่าอะไรได้นะครับมันจะเป็นไฟ RGB รันรอบๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็เป็นไฟที่แบบสวยงามดีนะส่วนตัวผมชอบนะครับการดีไซน์อะไรต่างๆของเขาให้ไฟลอดออกมาตรงนี้นะครับวัสดุเป็นพลาสติกนะครับก็อย่างที่ผมบอกก็คือมันจะมีน้ำหนักเบาหูฟังตัวนี้ใส่สบายนะครับไม่ปวดหูแล้วก็ตัวฟองน้ำเนี่ยก็มีความนุ่มในระดับหนึ่งเลยนะครับใส่นานๆครับไม่ได้ปวดหูได้อย่างใดเนาะตัวไมค์มีไฟด้วยนะครับเป็นไฟสีน้ำเงินแบบนี้ติดตลอดนะครับไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ สำหรับเรื่องเสียงอ่ะผมรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะมีเสียงที่แบบกลางๆนะ เวลาผมใส่แล้วก็ฟังนะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีเสียงแบบก้องๆเล็กๆอ่ะแต่โดยรวมนะครับถือว่าโอเคในเรื่องของย่านของเสียงนะครับจะอยู่กลางๆนะตัวหูฟังตัวนี้นะครับมีเบสนะครับผมเวลาเราฟังเพลงอ่ะเบสมันค่อนข้างแบบตุ๊บตับเลยการฟังเพลงเล่นเกมแล้วก็ดูหนังนะครับคือใช้ได้หมดเลยเสียงของหูฟังตัวนี้นะครับมันจะรู้สึกแบบโล่งๆก้องๆนะครับผมสำหรับเรื่องเสียงก็เป็นประมาณนี้ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของไมค์นะตัวนี้ผมรู้สึกว่าไมค์ของเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับในความคิดเห็นของผมนะครับจากที่ผมไป test มาเมื่อกี้คือไมค์อ่ะมันแบบดังฟังชัดแล้วก็มีความคมชัดด้วยนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นเสียงที่มาจากตัวของหูฟังเลยนะครับเป็นตัว M8 ของทาง Tsunami นะครับ Hello Test 1 2 3 Test Test เสียงนะครับเดี๋ยวผมจะเคาะไมค์ให้ดูนะ นี่นะครับ เสียงออกมาจากตัวไมค์ตัวนี้เลย อันนี้ผมใช้ไมค์เป็นที่ 100% นะ ก็ไม่ได้บูตอะไรนะครับ เสียงที่ออกมาก็เป็นประมาณนี้ ฮัลโหลครับ น่าจะได้ยินชัดนะ ดูจากเส้นเสียงที่ออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเวลาเราใส่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวหูฟังนะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ เวลาเราใส่อ่ะ มันไม่ได้หนีบหูอะไรนะครับ คือแบบใส่สบายๆเลย ฮัลโหลครับ 1 2 3 test test เสียงก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าตัวหูฟัง M8 ของทาง Tsunami นะครับ ในเรื่องของเสียงไมค์นี่คือแบบชัดเจนเลยนะ
ตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ราคาอยู่แค่ 400 กว่าบาทเท่านั้นนะ แต่คุณภาพเนี่ยผมรู้สึกว่าให้มาเกินราคา ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังเป็นตัว Tsunami M8 นั่นเอง
โอเคผมก็อันนี้นะครับก็จะเป็นเซต gaming ที่ผมได้รีวิวในวันนี้นะครับ ก็จะมีตัวเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็หูฟังนะสำหรับตัวเซต gaming ตัวนี้นะครับเป็นของทาง Tsunami นะครับก็บอกได้เลยว่าราคานี้แบบโดนใจมากๆเลยนะครับเหมายกเซต3ชิ้นอ่ะอยู่ที่ 1,600 บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีโปรจากทาง Lazada นะครับ 12 12 ก็จะลดลงไปอีกเนาะเหลือประมาณ 1,400 นิดๆนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับเอาเป็นว่านะครับในวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวต่อแล้วนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายจ้า